เนี่ยครับนี่คือกิจกรรมสืบสานอาชีพภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่ธุรกิจ SME นะครับ ตรงนี้คือตลาดนัดธุรกิจ ขนาดย่อม SME นะครับ ก็ดูบรรยากาศนะครับนี่ ฮะนี่คือนักเรียนชั้นม .4/8 นะครับที่ ทำนะฮะ หลาย ๆ เมนูไม่ว่าจะเป็นไก่เขย่า แล้วก็เป็น ยำไก่แซ่บวันนี้แล้วก็มี เกี๊ยวทอดนะครับ แล้วก็มีเกี๊ยวต้มตรงนู้นด้วยนะครับ นะเห็นไหมฮะตอนนี้ เรียกว่าได้การตอบรับ นะอย่างมากมายเลยครับนะโดยการนำของครูอ้ำนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของขนมปังปิ้งนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของ น้ำนะครับ น้ำหลายๆรสนะฮะวันนี้มีชาไข่มุกด้วยนะครับ การนำของครูอ้ำครูสตวัฒน์นะครับนี่นะครับนี่เป็นแกนนำหลักเลยนะครับที่ขับเคลื่อนให้นักเรียน4/8นะครับนี่นะครับเกิดทักษะอาชีพเรียกว่างานนี้คือนักเรียนเนี่ยมีส่วนร่วมกันทุกคนเลยนะครับ จะเห็นว่าด้านหลังนู้นนะครับนู่นด้านหลังข้างหลังนะครับ ที่จะเป็นห้องครัวขนาดใหญ่นะครับ ที่วางเป็นโต๊ะเป็นโต๊ะจัดสรรเป็นเมนูไว้นะครับ ด้านหน้าก็คือบริเวณนี้คือจุดที่จำหน่ายสินค้านะครับ มันฝรั่งทอด ปีกไก่เขย่า เกี๊ยวทอดนะครับ และยำไก่แซ่บตอนนี้ไม่พอขายนะครับหมดไปแล้วนะครับล็อตหนึ่งตอนนี้กำลังทอดไม่ทันแล้ว นะฮะ ก็นี่ดูบรรยากาศนะครับ ให้ความตอบรับอย่างมากเลยนะครับดูนะครับ นี่ นะครับเนี่ยซื้อ2เลยนะครับซื้อ2ซื้อ3เลย นะฮะดูเนี่ยนะฮะ
กัน แผ่นเดียว ไอ้เหี้ยกู แผ่นเดียว 10 บาท ตามกูตามกู